ใช้เวลาในช่วงว่าง
ใช้เวลาว่าง
ใช้เวลาว่างคือช่วงปิดเทอม แล้วก็ช่วงหลังเลิกเรียน แล้วก็เสาร์อาทิตย์ค่ะ
มาหาขุดบ่อ หาปลูกกล้วย
ค่ะ ปลูกไปสร้างบรรยากาศให้ ส่ำว่าสร้างแหล่งพักผ่อนให้เจ้าของค่ะ
โอ้ แม่น ค่ะ แม่นบ่อาจารย์
แหล่งพักผ่อน แหล่งอาหาร
พักผ่อนอยู่บ่ บ่แม่นเมื่อยกว่าเก่าบ่
<laughs> แหล่งพักผ่อน แหล่งอาหารค่ะ ตอนนี้ยังพอแฮงเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปค่ะ
ครับ อาจารย์ติ๋มครับ อันจักปีล่ะ
อ๋อ
กับจุดเริ่มต้นในการมาหาเฮ็ดเกษตรหลังเลิกงาน เลิกหยังนี่
ปี 3 เดือนละค่ะนี่ ถ้าเพราะว่า
เข้าขวบปี 3 เดือน
ค่ะ ประมาณปี 3 เดือน
โอ้ จุดเริ่มต้นเลยครับอาจารย์
ค่ะ จุดเริ่มต้น
คิดจังใดคือเฮาน่าจะมีจักแปลง
จุดเริ่มต้นก็คืออยากสร้างแหล่งอาหาร อยากสร้างแหล่งอาหารให้
เบิ่งจากไสก่อนบ่อาจารย์
เบิ่งค่ะ เบิ่งหลายที่ แต่ว่าหลักๆ ก็เบิ่งของบ่าวนิว น้องน็อตนี่ก็เคยเบิ่ง
แสดงว่าอาจารย์ได้แรงบันดาลใจจากเกี่ยวกับโลกออนไลน์
ค่ะ ได้แรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นโดยส่วนตัวแล้ว คิดมักตั้งแต่อายุ 30 ปีพุ้นเด้อค่ะ
เนี่ย คือเฮ็ดแต่พู้น
ค่ะ ตอนตะกี้คือเฮายังอยู่ ทำงานเริ่มต้นกะ แบบว่าเฮายังบ่มีเวลา เฮายังบ่ทันได้ย้ายกลับมานะคะ
โอ้ ตอนนี้ ค่ะ มาสอนใกล้บ้านเนาะอาจารย์
ค่ะ บอกง่ายๆ ว่ามาใกล้บ้านแล้ว อยู่อำเภอเจ้าของค่ะ ก็เลยมีเวลาได้เฮ็ด
โอ้ นะคะ ครับผม เฮ็ดดีเด้อนะครับ บรรยากาศด้านนี้นะครับ วิวสวยงาม ดอกไม้ก็ปลูก
ดอกไม้ก็ปลูกเพื่อให้มันสดชื่น มีชีวิตชีวาค่ะ เพิ่มความมีชีวิตชีวาให้
ครับผม
บริเวณ
มีน้ำบ่ล่ะอาจารย์
ค่ะ มีค่ะ
ไว้กินหรือไว้เบิ่ง
ไว้ถ้าเบิ่ง
<laughs> กล้วยหยังล่ะอาจารย์ คือสีแดงๆ ครับ
อ๋อ นี่กล้วย เหมือนจะว่ากล้วยส้มก็บ่แม่น กล้วย
นี่
กล้วยไข่ กล้วยไข่
สิบ่เฮ็ดแก้ว
ได้กินแล้วเทื่อหนึ่ง
กล้วยไข่ส้ม
แม่นค่ะ ดอกไม้ก็สีขาวก็มีเด้อนั่น งามบ่นั่น ดอกแปลกๆ ดอกไม้แปลกสีขาว
เพิ่นก็พยายามหานั่นหานี่มาเสริม มาเติม ค่ะ ปลูก มาแต่ง เอา สุดท้ายนะครับ อยากให้อาจารย์ฝากอีหยังนะครับ สำหรับคนที่มีเวลาบ่หลาย มีงานประจำ
ค่ะ ก็อยากฝากไว้ว่า เฮาบ่ต้องลงทุนนะคะ บ่ต้องลงทุนหลาย ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ สร้างไปเรื่อยๆ สร้างแหล่งอาหารให้มันมีในบ้านเฮานะคะ ว่าเฮาอย่าไปคิดว่าเฮา อย่าไปบอกว่าเดี๋ยวจั่งสิเฮ็ดอีกปี 2 ปี ค่อยใกล้สิเกษียณแล้วค่อยสิเฮ็ด อย่าคิดแบบนั้นค่ะ ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็ต่อยอดความคิด ศึกษาไปนำค่ะ ศึกษาจากผู้ที่เพิ่นฮู้ อย่างเช่น
ครับ